ผลเกิดน้อย ท่านถึงว่ากรรมกรรมฐานคืองานของจิตงานของเราโดยตรง คำว่ากรรมคือการกระทำฐานก็คือจิตงานของจิต ที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ตัวจิตนะ มันไม่ได้ยากอย่างที่เขาสอนสอนกันบอก อย่าไปทำยาก อย่าไปคิดว่ามันยาก ถ้ามันยากเนี่ยโอ้โหมันไม่ทำ เหมือนกับคนไปหาหลวงปู่ท่านบอก เอาเองเอาพระไป เอาชีพไปอันหนึ่งเนี่ยเองว่าตามเนี่ย เอาพระมากำ จิตอยู่ที่พระ เองทำห้านาทีสิบนาทีพอ แค่นี้ เองทำเรื่อยๆก็แล้วกัน กำพระ พอจิตมันไม่อยู่เองก็ปล่อยไป พอเริ่มสบายก็ทำ จิตอยู่ที่พระ มันก็เหมือนทำตลอดเวลา ว่างแล้วก็ทำที่ได้เกิดความเคยชิน ไม่ใช่กรรมฐานแบบไปวัดแล้วก็ทำนะไม่ใช่ท่านบอก คือลืมตาก็ทำนะ สะดุ้งตื่นก็ทำ จนกว่าหลับ แล้วมันจะไปไหนไม่ไปไหน อารมณ์มันก็จะเบาเบา สิ่งที่เราแบกไว้ มันก็เริ่มเบา มันแบกไว้อะไรรู้ป่ะ ครอบครัว ญาติลูก ทรัพย์สมบัติ เริ่มเบาลงด้วยนะ ถ้าจิตมันเบา บริเวณนั้นจะเบา เพราะตราบใดที่ยังทำอยู่ ตามองเห็นก็ทำ หูได้ยินเสียงก็ทำ รู้สึกเมื่อไหร่ทำ มันค่อยๆไป ค่อยๆไป ค่อยๆเจริญ เจริญทางธรรม
ตาคะแล้วถ้าเกิดว่าเรา เราทิ้งแบบเบาเพราะว่าทิ้ง เบาเพราะว่าเราวางเราวางไว้แต่ไม่ได้เบาเพราะกรรมฐานนี่ได้เหมือนกันไหม
วางอะไร
ก็คือแบบสละเหมือนที่หลวงตาสอนนะอย่างหนูอย่างเงี้ยค่ะมาบวชหนูสละพ่อไว้ที่บ้านสละพี่ไว้ที่บ้านสละทุกคนในครอบครัวไว้ที่บ้านเลยค่ะถ้าโทรมาก็คือค่อยบังสกุลไว้
เฮ้ยไปเองไปบ้านบังสกุลเนี่ย
ค่ะ
ต้องบังสกุลพ่อบังสกุลบ้านนะเวลาไปกับบ้าน
ก็ก็ ยังไม่เคยกลับเลยหลวงตาตอนกลับไปหนูก็บังสกุลบางบังสกุลบิดา
สมัยก่อนนะที่หลวงตาฝึกนะนะว่าจริงๆแล้วไม่คิดจะเกิด ว่าจริงๆนะ
ไม่อยากเกิด
เมื่อก่อนนี้นะ เพราะเราไม่รู้ว่าเราปรารถนาอะไรนะ เราไปฝึกอยู่กับหลวงปู่ไม่ฮะ สละหมดเลย เวลาอาบน้ำเนี่ย พอเริ่มถอดก็สละเลย แล้วเราก็อาบสวดไปด้วยอาบไปด้วย เวลาเราใส่กางเกงเราก็บังสกุลเรา สิ่งที่เรามีคืออยู่ที่ตัวเรา เราตายเมื่อไหร่เราไม่มีสมบัติอะไร ออกจากบ้านไปมองไปก็สละบ้านนะ ก่อนนี้ทำนะโอ้โหทำตลอดเวลา ทำจนหลับ
ไอ้สละเนี่ยเหรอ
ใช่ บังสกุลกับสละเนี่ย ทุกวันนี้เวลาใส่จีวรก็เวลาถอดสบงแล้วก็สละนะ ตอนหลังนี่มาเปลี่ยนใหม่ ตอนนี้ไม่สละ
เอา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  เปลี่ยนยังไงคะ
ไม่สละ เพราะมีความรู้สึกว่าเราจะต้องทำงานเนี่ย
ต้องทำยังไงคะ
มันเริ่มตั้งแต่สิบปีหลังเนี่ย เริ่มเริ่มไปกับ ต่างจังหวัดนะ เริ่มเนี่ยนะเริ่มสึกแล้ว
เริ่มสึกค่ะ
ใช่ สึกข้างในนะ ตอนนี้หลวงตาไม่พอใจด่าได้ ด่าในใจนะ
หลวงตาคะแล้วอย่างหนูอย่างเงี้ยยังยังต้องสละอยู่ไหม
อยู่ที่เรา
ความจริงก็ไม่อยากสละแล้วค่ะหลวงตา
เมื่อก่อนปีที่สองยังบวชเลยซ้ำไปไม่สละอย่างเดียวนะบวชนะ บวชในนะ
ข้างในเป็นพระ
ถูก
เพราะว่ายังคิดว่าไม่เกิดแล้ว
เวลาหลวงตาทำนั่งนั่งกรรมฐานหรือนั่งภาวนาหรือสวดมนต์ภาวนาเนี่ย นึกถึงตัวเป็นพระทุกครั้งแล้วแล้วค่อยสวด เวลาถวายอะไรพระก็นึกว่าเป็นพระแล้วก็ใส่ ท่านบอกว่าถ้าเราอธิษฐานบวชในเนี่ย ข้างในเนี่ยมันจะออกข้างนอก
หลวงตาคะแล้วการที่นึกตัวเองเป็นพระกับนึกตัวเองเป็นพระจักรพรรดิเนี่ยแตกต่างกันไหมคะ
ก็ถึงไม่เปลี่ยนไงตอนนี้เป็นจักรพรรดิ นึกว่าตัวเองเป็นพระทุกครั้ง จำไว้นะเว็บถ้าใครอยากบวชในนะ ไม่ต้องเสียสตางค์นะ ที่จริงหลวงปู่หลวงพ่อท่านไม่ให้บวชนะ ท่านว่าบวชมันระวังยากนะ อย่างเราบวชอย่างหลวงตาบวชเนี่ยบวชข้างนอกเข้าหาข้างใน ใช่ไหม บวชข้างนอกไปฝึกกรรมฐานข้างใน บวชข้างนอกเข้าหาข้างในแต่บวชข้างในเนี่ยมันออกข้างนอก เรานึกว่าตัวเป็นพระเรื่อยๆเนี่ยเวลาทำบุญเวลาทำกรรมฐานอะไรนึกว่าเป็นพระทุกครั้งทุกครั้งเนี่ย ท่านว่า ไม่กี่ปี การกระทำคำพูดเนี่ยมันจะเป็นพระ มันพิสูจน์ตอนนั้น มันจะเป็นพระ เวลามันผิดเนี่ยมันก็เป็นปมปมปมอยู่ ก็เหมือนเราผิดศีลเนี่ยแล้วเราก็เลิกทำ มันก็เป็นปมปมปมไป เสร็จแล้วนานๆเข้ามันก็ตรงแล้ว มันไม่ยากท่านบอก ง่ายๆไอ้ที่ยากคือมันลืมนั่นเองเพราะสภาพสังคมทุกวันนี้มันวัตถุ เราไปติดวัตถุ เราก็ลืมคิดละลืมนึกลืมพิจารณา ลืมว่าตัวเองจะต้องตายด้วย เราต้องเข้าใจในโลกเราเนี่ย คนที่เกิดมาเนี่ยเท่ากันหมดท่านบอก เราจะมีเราจะจนเราจะอะไรเท่ากันไม่มีใคร เหนือกว่ากัน คือเกิดแล้วต้องเจ็บต้องป่วยแล้วก็ต้องตาย ใช่ไหม เวลาตายแล้วมีใครเอาอะไรไปได้ไม่มี ทิ้งไว้ในการกระทำนั่นเอง คือกรรม ทิ้งไว้ในโลกนี้ แล้วไม่ใช่ว่าจะไม่มารับนะมานะมารับนะ รับในโลกนะ
หลวงหลวงตาคะแล้วคนที่พยคนที่นึกอะค่ะสมมุติว่าเวลาจะทำบุญหรือทำอะไรนึกตัวเองเป็นพระแต่พอนึกแวบหนึ่งแล้วมันเปลี่ยนเป็นจักรพรรดิโดยอัตโนมัติโดยที่เขาก็พยายามนึกว่าเป็นพระอย่างนี้ค่ะ
ไม่รู้เขา ไม่รู้เขาอธิษฐานยังไงกลับกลับไปกลับมาหรือเปล่า
กลับไปกลับมา
ใช่
เหตุเพราะว่าไม่ปัก
จิต ไม่แน่นอน อยากเกิดมั่งไม่อยากเกิดมั่ง แล้วก็ปิดแล้วก็เปิด เบื่อเบื่ออยากอยาก
พวกเรา เพราะฉะนั้นต้องกลับไปอธิษฐานใหม่
ถูก จะไปอะไรอ่ะ จะไปไหนก็อธิษฐานไปเลย อ้าว สัพเพไปที่โลก สเวฟทั้งหลายดู ดูเอา กำหนดไปที่หลวงปู่ดู ไปที่จักรพรรดิ ไปที่พระศรีและพระศรีสยามทุกๆองค์ ไปที่นักบวช ทุกศาสนา นักบวช ที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วนะ ทุกศาสนาทั่วโลกนะ แล้วก็แผ่ไป กำหนดไป แผ่นดินโลกนะ เหมือนเราแผ่ให้ประเทศไทยเนี่ย เราก็แผ่ไปที่แผนที่ประเทศนะ ทีนี้เราแผ่ไปที่โลก เราก็ดู แผนที่โลก ดูเอา สัพเพ
พุทธาสัพเพธัมมา สัพเพสังฆา ภา ลปัตตาปัจเจกานันจายังภารัง อาระหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจายังภารัง อาระหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจายังภารัง อาระหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส
โอ
พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ
ใครที่ถามเรื่องโลกก็ดูเอาแต่สัพเพ ทุกวันนะ เราไม่ต้องมาถาม ไม่ต้องมาถาม สัพเพทุกวัน
สาธุนะครับ ในเว็บได้อีกประมาณสองคำถามนะครับ ในนี้มีคำถามไหมครับ สาธุครับ ทีนี้คำถามของในเว็บนะครับหลวงตาเขาถามว่าคำถามแรกนะครับเขาถามว่าเกี่ยวกับเรื่องว่าพลังงานในการตั้งสัจจาธิษฐาน อะไรเป็นเหตุที่ทำให้สำเร็จ ความสำเร็จและพลังงานสำเร็จเกิดมาจากอะไรนะครับ และใครเป็นคนนำพลังงานในสิ่งที่เราอธิษฐานมาให้เราให้เกิดความสำเร็จนะครับ
ตัวเราเองนะ
สาธุครับ
สมมติว่าเราจะ ฝึกกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย เป็นเวลา เอาหลวงพ่อเกษมมาแล้วกันเป็นตัวอย่าง หลวงพ่อเกษมท่านอธิษฐานนะ ท่านอธิษฐานในฉันชิกตลอดชีวิตนะหลวงพ่อเกษม พอท่านเริ่มเริ่มตั้งสัจจะ สัจจะคือความจริงอธิษฐานคือความมั่นใช่ไหม พอท่านเริ่มทำท่านก็มีขันติวิริยะสัจจะอธิษฐาน บารมีสิบครบนะ ท่านทำปีสองปีเนี่ย ท่านก็เริ่มมีฤทธิ์แล้ว เพราะในชันชิกมันทำยาก ไม่ใช่ง่ายๆพระที่ท่านเนชันชิกได้มันมีอยู่ไม่กี่องค์ มีหลวงปู่มั่นมีหลวงพ่อเกษมมีหลวงปู่โต๊ะเท่านั้น วัดประดู่ชิมพี มันจะผอมๆไม่ค่อยฉัน เพราะ การตั้งสัจจะเนี่ย มันเป็นการ ย้ำที่สิ่งที่เราทำ สัจจะคือความจริงไง อธิษฐานนี่คือความมั่น จริงจังและมั่นคง ในสิ่งที่อธิษฐาน พอเริ่มทำมันก็มีวิริยะขันติ สัจจะอธิษฐาน มีบารมีสิบนะทั้งหมดเลยนะ นั่นคือกำลัง หลวงปู่ดูท่านอธิษฐาน ไม่ออกจากวัดนะตลอดชีวิตนะ นั่นนะคือสิ่งที่ท่านทำได้นะ คือกำลังนะ พอเริ่มทำก็คือกำลัง ตัวเราเองเป็นกำลังกำลังอะไรมีคนถามกำลังใจไง ก็เหมือนมีคนถามหลวงตาว่า จะฝึก วาจาสิทธิ์ อยากฝึกวาจาสิทธิ์ ก็ต้องพาไปที่พระร่วง ใช่ไหม ไปดูพลังงานนั้นทำไง พลังงานไม่สูญไปจากโลกนี้ ศึกษาได้ทุกที่ ทั้งความดีและไม่ดี ตรงไหนมีพลังงานไงเราไปศึกษาได้ มีแต่ละคน ก็ไปถามใช่ไหม พูดอะไร ต้องทำอย่างนั้น พูดอะไรต้องทำอย่างนั้น ทีนี้ เริ่มพูดก็เริ่มทำ ใหม่ๆก็ทำผิดมั่งถูกมั่งใช่ไหม มันก็เริ่ม พูดน้อยลง พูดเริ่มน้อยลงเพราะระวัง พอพูดแล้วต้องทำ เริ่มทำไปเรื่อยๆเป็นปีเป็นปีไป ทีนี้พอทำได้พูดหรือทำได้เนี่ย คิดต้องทำได้ ไม่ใช่ฝึกวันสองวันท่านบอกไม่ใช่ ใช้เวลาหลายปีนะ ผสมกันเมื่อไหร่ เข้ากันเมื่อไหร่ รูปกับนามเข้ากันเมื่อไหร่ มันก็เป็นจริง ซึ่งศาสตร์พุทธศาสตร์เนี่ย ท่านพูดถึงความเป็นจริงนะ เหมือนหลวงตาอธิบายเรื่องพวก เล่นอาคมใช่ไหม โบราณน่ะสมัยนี้มันวัตถุมันเจริญ ไม่ค่อยมีวัยรุ่นมาเล่นกัน เล่นอาคมสมัยก่อน มันต้องสวดนะ คาถานี้ต้องสวด สวดจนกว่าจิตน่ะ จะเข้ากับอาคม คือเป็นเนื้อเดียวกันน่ะ มันจึงจะใช้ประโยชน์ได้ มันก็เหมือนวิชาอาคมในสมัยโบราณที่เขาเป่าตาแดงมั่งอะไรมั่ง พวกเนี้ยปวดท้องมั่งเป็นอะไรพวกเนี้ย มันเป็นวิชาโบราณ แต่ไม่ค่อยมีใครสืบ ใช้หลัก สมาธิบวกกับ พลังงาน เหมือนกับเราภาวนานี่นะ เหมือนกับเราฝึกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ถ้าคุณจ่ออยู่ตรงนั้นนะ ไม่ไปไหน มันเป็นเนื้อเดียวกันเมื่อไหร่ มันก็โอเคแล้ว ใช่ไหม เออ มันง่ายๆไม่ยาก ทำยาก แต่ไม่ทำนะ ว่าถามดีนะพูดถึง
สาธุนะครับคำถามปิดท้ายของวันนี้นะครับชาวเว็บนะครับเขาถามว่า หนูอยู่ในเพศฆราวาสนะครับ หนูยังครองเรือนอยู่ หนูสามารถบรรลุนะครับ ถึงพระอนาคามีหรือนิพพานจะได้ผลหรือไม่ หนูต้องยังต้องทำหน้าที่ทางโลกอยู่ สามารถยกจิตขึ้นได้หรือไม่ หรือแยกจิต แยกกายสังขารออกจากกันได้หรือไม่คะ ก็คือ
ทุกคนทำได้นะไม่ว่าฆราวาสไม่ว่าพระ จริงๆแล้วฆราวาสมันมีมากกว่าพระมากกว่านักบวชนะ จริงๆแล้วฆราวาสเนี่ย ไม่เกิดมากกว่าพระนะ เวลาเขาทำกรรมฐานเขาจะไปบอกเราเลย มีหลายคนนะ ที่รู้จักกันเนี่ยนะมีหลายคนสมัยฝึกเนี่ย ยิ่งราชการเนี่ยเขาอยู่กลับมาจากที่ทำงานเนี่ยคืนวันศุกร์คืนวันเสาร์คืนวันอาทิตย์ เช้าวันจันทร์ก็ไปทำงาน อาทิตย์หน้าเขาอยู่คืนวันศุกร์คืนวันเสาร์คืนวันอาทิตย์วันจันทร์ไปทำงาน อาทิตย์หนึ่ง มี เดือนหนึ่งมีกี่อาทิตย์ล่ะ เดือนหนึ่งเขาใช้ได้กี่วันล่ะ ใช่ไหม ถามว่ากำลังเท่าไหร่ปีหนึ่งอ่ะ ท่านบอกไอ้ที่จะไม่เกิดมันเด็กเลยท่านบอก ลองอยู่ดิคืนวันศุกร์คืนวันเสาร์คืนวันอาทิตย์ วันจันทร์ไปทำงาน ใช่ไหมเฉพาะราชการนะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เดือนหนึ่งมีสี่อาทิตย์กี่วันนะ เกือบจะ เกือบจะเดือนแล้วนะ ตัวปีนึงเท่าไหร่ อยู่ในห้องพระเนี่ยยืนเดินนั่งนอน จะลงมาต่อเมื่อหิวกับห้องน้ำ ถ้ามีห้องน้ำข้างบนก็ไม่ลงมา กำลังเท่าไหร่ ถามว่าฆราวาสกับพระเนี่ยใครมากกว่ากัน เวลาเขาทำเขาจะไปบอกเราเลย เขาไม่บอกนะ ไม่มีทางนะ ใครจะตัวอย่างก็ได้นะ ชีวิตนี้แน่นอนไม่เกิดแน่นอนท่านบอก ถ้าทำยิ่งมาอยู่ที่นี่ทั้งหมดนี่นะ ฝักใฝ่ในบุญทั้งหมดเลยเนี่ย ถ้าเอาจริงๆจังๆนะท่านบอกไม่เกิด เพราะสมัยก่อนเนี่ยไปอยู่ไปหาท่านตั้งเยอะคนนะ ทุกคนถามท่านว่า อย่างพวกผมเนี่ยชาติเนี้ย ผมจะไปเกิดได้ไหมเนี่ย ท่านมองหน้าโยมผม ท่านบอกเองเนี่ย ต่างกับมนุษย์ทั่วไป เพราะเองเข้าวัด เองไปดู คนข้างนอกวัดเนี่ย มันเยอะกว่าคนในวัดนะ เองฝักใฝ่ในวัดเนี่ยยังไงเองทำเองก็ไม่เกิด อย่าหยุดทำกันแล้วกัน อย่าหยุดก็แล้วกันนะ ไม่รู้ทำไปจนตายนะ ชัดเจนดีไหม ชัดเจนดีนะ ได้ยัง
ได้ครับ
เดือนหน้า มาป่ะ เดือนหน้าต้องมาป่ะ มาสิมา มา รวม <coughs> เชิญเทพพรหมทั้งหลาย ทุกภพทุกภูมิได้ สถานที่ที่เราไปอธิษฐานสถานที่ที่เราไปวางรูปลักษณ์ไว้ เนี่ยโอปาติกะไว้เลยตรงนี้ มารวมบุญกุศลด้วยกันรวมกำลังจักรพรรดิด้วยกัน ตั้งสัจจะอธิษฐาน ขออาราธนาบารมีรวมหลวงปู่ดู ขอท่านรวมกำลังจักรพรรดิที่เราทั้งหลายสวดกันทุกวัน มีตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต เพื่อนำมาเป็นประโยชน์ และบุญกุศลทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายสร้างมา ตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบัน เริ่มตั้งแต่ทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติ สัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา และทัศบารมี เพื่อนำมาเป็นกำลังนำมาเป็นประโยชน์ อธิษฐานเอานะฮะ สัพเพ พุทธา
สัพเพ ธัมมา สัพเพสังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อา รัหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อา รัหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปั ตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาราหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา อาราปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาราหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา อาราปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาราหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐา มิ